สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรักโลกนะคะ ในช่วงฤดูหนาวแบบนี้ ก็จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับซาฟารีแห่งแรกของประเทศไทย นั่นก็คือที่อุทยานแห่งชาติกุยบุรีค่ะ มีการท่องเที่ยวเชิงสัตว์ป่าเป็นครั้งแรกของประเทศไทยด้วยนะคะทำให้เกิดคำถามที่ว่าจะมีการสร้างความสมดุลได้หรือไม่ระหว่างการอนุรักษ์และการท่องเที่ยวค่ะ
ไม่ผิดหวังหลังรอคอยมาหลายชั่วโมง กระทิงป่ากุยบุรีราว 70 ตัว ค่อยๆทยอยปรากฏตัวบนทุ่งหญ้าสีเขียว สร้างความตื่นเต้นให้กับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ปริศนาการตายของกระทิงป่ากุยบุรีทั้ง 29 ตัว ยังคงสร้างความกังขาถึงสาเหตุที่ฆ่าชีวิตกระทิงยกฝูง วันนี้กุยบุรีกำลังถูกผลักดันให้เป็นซาฟารีเมืองไทยแห่งแรก ท่ามกลางความท้าทายในการจัดระบบด้านการอนุรักษ์กับการส่งเสริมการท่องเที่ยว ว่าจะสามารถเดินควบคู่กันได้หรือเปล่าค่ะ เกือบ1 ปีที่อุทยานแห่งชาติกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ปิดตัวลง หลังการล้มตายของกระทิงจำนวน 29 ตัว นับตั้งแต่วันที่ 2 ธันวาคมปีก่อน เพื่อสอบสวนถึงสาเหตุการตาย จนขณะนี้มีข้อสรุปทางวิชาการว่าพวกมันตายจากโรคระบาดสัตว์ ทำให้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชต้องวางมาตรการเฝ้าระวังโรคอย่างเข้มข้น แต่ทางอ้อมการปิดป่าครั้งนี้กลับช่วยให้ผืนป่ากุยบุรี พื้นที่กว่า 600,000 ไร่ มีประชากรสัตว์ป่าเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะช้าง กระทิง และวัวแดง
เอาวิธีการนับกระทิงเนี่ยครับเราต้องนับตั้งแต่ตัวแรกเลยเพราะกระทิงจะเดินเป็นระเบียบครับเดินเป็นแถวออกจากป่ามาเลยครับเรายังไม่ต้องสนใจว่าจะถ่ายรูปเราก็นับจำนวนไปก่อนว่ามีเท่าไหร่แล้วเราก็มาถ่ายรูปเช็คอีกทีหนึ่งครับ ตอนนี้ที่นับได้ครั้งล่าสุดเดือน 12นะครับโทษทีครับ เดือนสิงหาครับวันที่ 12 เรานับได้115 ตัวครับ
อันนี้ถือว่ามากสุด
คืออาจจะมากกว่านี้ครับแต่ไม่ต่ำลงครับกระทิงของเรามีเพิ่มขึ้นทุกเดือนนะครับเดือนละ5ตัวบ้าง3ตัวบ้างบางเดือนก็ถึง10ตัวที่ลูกอ่อนเกิดใหม่นะครับ
คือในส่วนของกุยบุรีเนี่ยโดดเด่นมากเรื่องสัตว์ป่าโดยเฉพาะช้าง ซึ่ง ถ้าใครที่เคยมาก็จะเห็นว่าบางครั้งก็แบบเจอในระยะใกล้ๆบางครั้งก็เจอระยะไกลๆแต่ก็คือน้อยมากที่จะไม่เห็นสัตว์ป่าไม่เห็นช้างไม่เห็นกระทิงเลยเนี่ยน้อยมาก ในเรื่องของความปลอดภัยของที่นี่เราก็ จะมีจุด ที่เรามาดูช้างก็คือเป็นจุดที่เรา จะมองเห็นได้รอบทิศทางเพราะฉะนั้นในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ย กุยบุรีก็ยังไม่มีเรื่องของช้างกระทืบนักท่องเที่ยวนะครับยังไม่มี ช้างที่หรือสัตว์ป่าทำอันตรายกับนักท่องเที่ยว
คำบอกเล่านี้ถูกยืนยันจากภาพการมาเยือนของช้างป่าโขลงใหญ่ราว10ตัวที่ออกมาหากินบริเวณริมถนนทางเข้าไปยังจุดชมกระทิงโดยเฉพาะช่วงบ่ายถึงใกล้ค่ำช้างป่ามักจะออกมาหากินทำให้นักท่องเที่ยวจึงเจอตัวพวกมันได้ง่าย เจ้าหน้าที่ชี้ให้เห็นร่องรอยของต้นไม้และกิ่งไม้ที่ถูกช้างป่างัดจนถอนรากถอนโคน ตลอดระยะทาง 6 กิโลเมตรความสมบูรณ์และความหลากหลายของสัตว์ป่าทำให้ป่ากุยบุรีกำลังถูกผลักดันให้เป็นพื้นที่ต้นแบบกุยบุรีซาฟารีเมืองไทยแห่งแรก แต่ความท้าทายนี้ต้องแลกกับความเสี่ยงจากโรคระบาดสัตว์ที่เคยเกิดขึ้นเมื่อ1 ปีก่อน
เรา กำหนดโซน คือเป็นโซนที่ให้เข้ามาใช้ในการท่องเที่ยวได้กับโซนที่เราสงวนคุ้มครองไว้ โซนที่เราให้เข้ามาใช้ได้เนี่ยจะแบ่งเป็นพื้นที่เป็น3จุดคือบริเวณโป่งสลัดได บริเวณหน่วยป่ายางแล้วก็จุดหน้าผาดังข้างหลังเราเนี่ยนะครับ ซึ่งตรงจุดนี้เราก็ปล่อยนักท่องเที่ยวเข้ามาในขณะที่อีกโซนหนึ่งเนี่ยที่เรามีการปรับปรุงพืชอาหารสัตว์เนี่ยเราไม่ได้ให้เจ้าหน้าที่เราไม่ได้ให้นักท่องเที่ยวผ่านเข้ามาเลยเพื่อจะกันการ แพร่กระจายหรือ อะไรที่ไม่พึงประสงค์เข้ามาในพื้นที่นะฮะ ช่วงเวลาอนุญาตของเราเราจะอนุญาตประมาณบ่าย 3ถึง6 โมงเย็นเพราะหลังจาก6 โมงเย็นเนี่ยสัตว์พวกนี้เป็นสัตว์ที่หากินตอนกลางคืน เพราะฉะนั้นพอถึงเวลาช่วงเวลาเย็นเนี่ยเขาก็จะเริ่มออกมากระจายเต็มพื้นที่เพื่อจะหากินนะฮะซึ่งตรงนี้มันจะอันตรายกับนักท่องเที่ยวและเจ้าหน้าที่มากเพราะงั้นก่อน6 โมงเย็นเนี่ยเราจะต้องให้ทุกคนออกจากบริเวณนี้ให้หมดเลยเพื่อที่จะพักกิจกรรมให้สัตว์เข้ามาใช้ประโยชน์ในพื้นที่ฮะเพื่อจะไม่ได้เป็นการรบกวนกัน
ที่ชัดเจนเพิ่มขึ้นก็คือ มีการกระจายรายได้ค่ะ ของชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากช้าง จากที่ เคยมีผลกระทบตอนนี้ก็เปลี่ยนจากวิกฤตเป็นโอกาสค่ะทำให้เราดีขึ้น ทั้งชาวไร่แล้วก็กลุ่มชมรมที่เข้ามาร่วมมือกันทำกิจกรรมให้กับช้างป่าค่ะ
ในทุกๆวันอัชรีหุ่นงามและสมาชิกไกด์จากชมรมอนุรักษ์สัตว์ป่ากุยบุรีเกือบ10ชีวิต ยังคงมาปักหลักรอคอยนักท่องเที่ยวเพื่อนำเข้าชมกระทิงและสัตว์ป่าโดยงานของเธอจะเริ่มตั้งแต่บ่ายโมงถึง5 โมงเย็นเนื่องจากเป็นเวลาที่อุทยานแห่งชาติกุยบุรีอนุญาตให้นักท่องเที่ยวเข้าชมสัตว์ป่าได้
ค่ะก็ส่วนหนึ่งเราก็จะเป็นผู้ บอกกับนักท่องเที่ยวค่ะว่าเข้ามาเราจะมีกฎระเบียบอะไรบ้างค่ะแล้วก็เข้ามาแล้วคุณจะต้องปฏิบัติตามกฎของเราอย่างไรบ้างและ การเข้าไปเที่ยวชมคือคุณจะต้องได้เห็นสัตว์ป่าอย่างเช่นว่าเป็นช้างเป็นกระทิงแล้วก็เป็นพวกหมูป่าเก้งกวางค่ะ แต่ก็ส่วนหนึ่งก็จะบอกว่าก็ไม่แน่นะคะว่าจะได้เจอไหมเพราะเขาเป็นสัตว์ป่าจริงๆ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วนักเที่ยวที่มาก็จะพอใจนะคะเพราะว่าเข้าไปก็ได้เจอเกือบทุกครั้งอะค่ะ คือตรงนี้เราจัดการเพิ่มมากขึ้นนะคะก็เมื่อก่อนนี้เข้าไปบางครั้งก็ จะไม่มีเจ้าหน้าที่ไปด้วย เพราะว่าเจ้าหน้าที่ของเราน้อยค่ะ แต่ตรงนี้เจ้าหน้าที่ก็วางมาตรการว่าก่อนเราจะเข้าไปเนี่ยก็จะจัดให้เป็นรอบ รอบแรกก็จะเป็นบ่าย 2:20 ก็จะมีเจ้าหน้าที่ไปกับเราด้วย1คน ถ้าสมมุติว่ามีรถ3คันก็จะมีเจ้าหน้าที่1คนค่ะ แล้วก็จะมีรอบต่อไปก็เป็นบ่าย 2:40 และบ่าย3บ่าย2บ่าย3และบ่าย 3:20 คือเราจะจัดเป็นรอบไปจนถึง5โมงเย็นนะคะ แต่ละชุดก็จะมีเจ้าหน้าที่ไปด้วย1คน แล้วก็พร้อมด้วยมัคคุเทศก์อีก1คนค่ะ
การท่องเที่ยวในป่าเปิดต้องเรียนรู้พฤติกรรมของสัตว์ป่าที่อาจทำให้เกิดอันตราย เช่นการรู้จักอาการของช้างป่าในรูปแบบต่างๆ สิ่งเหล่านี้เป็นความท้าทายของการเปิดป่าให้นักท่องเที่ยวได้มีโอกาสสัมผัสและใกล้ชิดกับสัตว์ป่าในธรรมชาติ
Because I read on internet for tiger, I looking where there is a population of tiger in Thailand and about the plan for reintroduction tiger in Thailand. So I was interesting to visit park, and we coming for see wild gaur and elephant. Of course, cannot see tiger, but there is 10 tiger in the forest, I think, because there is a movie and a statistic. And I think in Kuiburi they want to upgrade the population of tiger. I don't know for how many years, I think 12 years exactly. They want to get maybe 20 or 22 tiger here. It's very difficult to see tiger in any case, quite impossible.
สำหรับชุมชนเองเนี่ยมันเป็นความท้าทายอย่างมาก เพราะว่าชุมชนก็คือชาวบ้านซึ่งบางคนก็คือ ยัง ขาดในหลาย ๆ เรื่องไม่เหมือนกับนักวิชาการหรือเจ้าหน้าที่ที่เขาทำเรื่องท่องเที่ยว หรือว่าคนที่แบบเรียนมาด้านท่องเที่ยวโดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นในมุมของชาวบ้านเนี่ยต้องปรับเรียกได้ว่าตั้งแต่พื้นด้านความเข้าใจเรื่องของพื้นที่ แต่สิ่งที่ชาวบ้านมีนั่นคือ ความภูมิใจและก็ความภาคภูมิใจของการมีสัตว์ป่าที่นี่ คือพอมีนักท่องเที่ยวเข้ามาก็มีรายได้ พอมีรายได้ นั่นหมายถึงเขาก็ต้องหวงแหนสัตว์ป่าทรัพยากรธรรมชาติเหล่านี้ไว้ เพราะถ้าเกิดวันไหนไม่มีสัตว์ป่าไม่มีทรัพยากรธรรมชาตินั่นเขาก็ไม่มีรายได้ ครับ
การจัดการท่องเที่ยวเชิงสัตว์ป่าแห่งแรก ถือเป็นความท้าทายที่จะสร้างให้กุยบุรี กลายเป็นโมเดลในรูปแบบซาฟารีของไทย เพื่อขยายไปยังพื้นที่อื่นๆ โดยยังคงต้องรักษาความเป็นธรรมชาติของสัตว์ และนิเวศป่าไม้ไม่ให้เกิดความเปลี่ยนแปลง
การเปิดป่ากุยบุรีให้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงสัตว์ป่า ถือว่าเป็นการทดลองครั้งแรกของอุทยานแห่งชาตินะคะ ถึงแม้ว่าจะทำให้ผู้คนได้เรียนรู้ในเรื่องของธรรมชาติและสัตว์ป่าเพิ่มมากขึ้น แต่ก็มีสิ่งที่ต้องระวังนั่นก็คือเรื่องของโรคระบาดในสัตว์ค่ะ ช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามรายการรักโลกกันต่อค่ะ กลับเข้าสู่รายการรักโลกในช่วงที่2นะคะ ถึงแม้ว่าการเปิดการท่องเที่ยวให้คนเข้ามาเรียนรู้เรื่องของธรรมชาติและสัตว์ป่าเพิ่มมากขึ้นนั้นจะเป็นสิ่งที่ดี แต่ว่าการต้องรักษากระทิงป่านะคะจำนวน 1,000 ตัวทั่วประเทศนั้น ให้พ้นจากการสูญพันธุ์ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญค่ะ ดังนั้นจึงจำเป็นต้องป้องกันผลกระทบที่อาจจะเกิดจากการท่องเที่ยวด้วยค่ะ
กระทิงป่าตัวผู้น้ำหนักราว1ตันทั้งสองตัวนี้ ทีมงานรักโลกถ่ายได้ในระยะเพียง 5 เมตร โดยพวกมันเดินเล็มกินหญ้า แยกออกมาจากกระทิงฝูงใหญ่เกือบ 70 ตัว ที่มักจะออกมาหากินยามเย็น บริเวณแปลงทุ่งหญ้า 200 ไร่ ในป่ากุยบุรี ซึ่งถือเป็นบ้านหลังใหญ่ของกระทิงนับร้อยตัว ที่เหลืออยู่เพียงไม่กี่แห่งในป่าอนุรักษ์ คำยืนยันของบุษบงกาญจนสาขา หัวหน้ากลุ่มงานวิจัยสัตว์ป่า กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช บอกว่า ในปี 2538 เคยมีข้อมูลศึกษาประชากรกระทิงของมหาวิทยาลัยมหิดล ด้วยวิธีการประเมิน พบว่ามีประมาณ 915 ตัว เดิมมีถิ่นอาศัยกระจายจากกลุ่มป่าภาคเหนือ จนถึงภาคใต้สุด ติดประเทศมาเลเซีย แต่ผลสำรวจของกลุ่มวิจัยสัตว์ป่าเมื่อปี 2553 โดยวิธีการนับจำนวนกระทิงในป่าอนุรักษ์ พบกระจายอยู่ใน 13 กลุ่มป่า
เราไม่สามารถจะไปประเมินว่ามันมีจำนวนเท่าไหร่แต่เรารู้ว่า จำนวนประชากรเนี่ยของกระทิงเนี่ยมันมากขึ้นจากที่หลายๆแห่งเนี่ยนะคะจากที่ประเมินไว้ในของมหิดลประเมินไว้นะคะโดยประชากรหลักๆเนี่ยก็จะอยู่ใน กลุ่มป่าทางเหนือนี่ไม่เป็นหลักแล้วนะคะมีพบเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้เยอะมากนะคะแล้วแต่มันจะอยู่ในกลุ่มป่าตะวันตกกลุ่มป่าภูเขียวน้ำหนาวกลุ่มป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่ แล้วก็กลุ่มป่าตะวันออกเนี่ย4กลุ่มป่านี้เป็นหลักนะคะเนื่องจากว่ามีอาหารสมบูรณ์มีความปลอดภัยเนื่องจากมีการดูแลที่ดีมีชมรมอนุรักษ์ต่างๆที่ ให้ความสนใจแล้วก็อนุรักษ์ก็จะทำให้ประชากรกระทิงในหลายๆพื้นที่เนี่ยนะคะมีจำนวนมากขึ้น
แม้จะมีแนวโน้มการเพิ่มขึ้นของกระทิงในป่าอนุรักษ์หลายแห่ง แต่สภาพป่าที่ถูกตัดขาดออกจากความเจริญ และการลุกเข้ามาใช้ประโยชน์ที่ดินใกล้เขตแนวป่าทำให้การแพร่กระจายของกระทิง และการควบคุมตามระบบนิเวศด้วยสัตว์ผู้ล่าในห่วงโซ่อาหาร เริ่มขาดความสมดุล ไม่เว้นแม้แต่รูปแบบการท่องเที่ยวเชิงสัตว์ป่าที่กำลังจะเกิดขึ้น ก็อาจทำให้กระทิงฝูงใหญ่เสี่ยงที่จะสูญพันธุ์ได้เช่นกัน
ผมจะมั่นใจได้ก็ต้องอยู่ที่มาตรการและการปฏิบัติ นะครับแนวทางมันเขียนให้ได้อยู่แล้วนะหลักวิชามันก็มีอยู่แล้วมันอยู่ที่คนตรงนั้นแหละ คุณจะปฏิบัติตามนั้นหรือเปล่าใช่ไหมจะมีการกำกับดูแลให้เกิดตามนั้นไหม ถ้าคุณทำไม่ได้นะบอกว่าโอ้หลักวิชาไม่ใช่ ของมันมีอยู่แต่มันไม่ได้ทำให้เกิดตามเส้นทางที่ควรจะเป็น นะเรายืนยันได้ไหมล่ะครับ มีใครยืนยันได้ไหมล่ะ ก็แค่นั้นเองใช่ไหม
แน่นอนครับทุกคนมีความรู้สึก เจ้าที่ทุกคนพยายามที่จะหาทางแก้ไขทุกหาทางป้องกัน ปีที่แล้วผมคิดว่ามันน่าจะเกิดจากสภาวะโลกร้อนด้วยฮะเพราะงั้นมันก็เลยมีสิ่งผิดปกติอะไรที่เกิดขึ้นมาเยอะนะฮะ แต่คราวนี้ ทางอุทยานเราก็ได้ ประสานกับชุดทางทหารกับตชด.นะฮะในการร่วมสนธิกำลังในการกระจายสแกนพื้นที่ในการตรวจสภาพแวดล้อมต่างๆซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ในระหว่างขั้นตอนการ ดำเนินการตามมาตรการอยู่ครับ
ตอนนั้นก็มีการพูดกันว่า นักท่องเที่ยวที่เข้าไปนะทำยังไงนะจะต้องใส่เปลี่ยนเป็นรองเท้าบูทซึ่งจริงๆมันก็คงเป็นไปไม่ได้ถูกไหมคะ มันคงไม่สะดวกนะคะแต่ว่าหรือต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ คงทำได้ยากแต่ว่ามันก็มีวิธีการจัดการอื่นอย่างเช่นการโซนนิ่งใช่ไหมคะนักท่องเที่ยวที่เข้าไปเนี่ยคุณจะเดินสเปะสปะไม่ได้นะมันต้องมีการโซนนิ่งว่าเส้นทางที่รถเข้าไปเนี่ยนะคะ เข้าไปได้ตรงไหนเนี่ย แล้วพอจอดแล้วนักท่องเที่ยวเดินได้ตรงไหน คุณจะเดินออกจากนอกแนวที่กำหนดไม่ได้ ถามว่าณแค่นั้นมันก็จะทำให้โอกาสที่เชื้อโรคมันจะมาเจอ เข้าแพร่เข้าไปหาสัตว์ เนี่ยมันก็ยากถูกไหมคะถ้าเรากำหนดโซนนิ่งให้ดีนะคะแล้วก็มีการเฝ้าระวังไงว่า พื้นที่ที่เป็นพื้นที่บริการเหล่านั้นจะต้องมีการ ฉีดพ่นยาไหมเนี่ย มีการทำความสะอาดไหมเนี่ยเป็นรอบๆเนี่ย มันก็จะทำให้ลดความเสี่ยงลงไป ซึ่งถ้าทำได้เนี่ยมันก็จะทำให้ การที่เขาจะเป้าหมายในการที่เขาจะทำเป็นซาฟารีอะไรเนี่ยก็มีความ เป็นไปได้หรือว่าเกิดขึ้นเร็วมากขึ้นมันก็ขึ้นอยู่กับการจัดการ
วันนี้จึงมีคำถามว่าควรอนุรักษ์กระทิงป่าที่มีอยู่เกือบพันตัวทั่วประเทศโดยวิธีการจัดการแบบไหนจึงจะไม่ทำให้กลายเป็นสัตว์ที่เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ในอนาคต
คือจริงๆแล้วตามทฤษฎีมันก็มีคนที่นักวิทยาศาสตร์ที่เขาทำการศึกษาว่า เขาก็ดูว่าประชากรขั้นต่ำสุดในพื้นที่อาศัยเนี่ย น่าจะมีสักกี่ตัวซึ่งทำให้สัตว์นั้นไม่ก้าวไปสู่การสูญพันธุ์นะโดยทั่วๆไปแล้วก็ยึดว่าในพื้นที่แห่งหนึ่งเนี่ยที่ไม่ติดต่อกับใครเลยนะ มันจะต้องมีประชากรอย่างน้อยที่สุด50ตัว ถึงจะทำให้ ประชากรของสัตว์ในพื้นที่นั้นนะไม่ก้าวสู่ภาวะสูญพันธุ์แต่ถ้าน้อยกว่า50ตัวเมื่อไหร่เนี่ยก็ทำให้สัตว์พวกนั้นมีความเสี่ยง
กระทิงในป่าจะอยู่รอดหรือไม่ ปัจจัยสำคัญอยู่ที่การคุ้มครองป่าอนุรักษ์ ซึ่งเป็นบ้านของพวกมัน โดยเฉพาะการจัดการที่เหมาะสม ระหว่างการอนุรักษ์กับการท่องเที่ยว เพื่อให้กระทิงขยายพันธุ์และเติบโตอยู่คู่กับธรรมชาติต่อไป
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เราต้องติดตามกันต่อไปนะคะสำหรับการท่องเที่ยวเชิงสัตว์ป่าครั้งแรกหรือว่าซาฟารีของประเทศไทยนั่นเองค่ะซึ่งก็เป็นเรื่องที่ต้องถ่วงสมดุลกันให้ดีนะคะระหว่างการอนุรักษ์และการท่องเที่ยวสำหรับวันนี้ค่ะเวลาของรายการรักโลกนั้นหมดลงแล้วคุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามได้อีกครั้งนะคะทุกวันอาทิตย์เวลา 18:30 น.ค่ะวันนี้ฉันองค์กรวรรณพักษ์และทีมงานทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ